สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญรวยมหาทรัพย์นะครับ เสมาหลวงพ่อรวยนะครับ ออกวัดซึกนะครับผม หรือว่าฉายานะครับ ฉายาเลื่อนสมณศักดิ์2นะครับสำหรับที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับผม เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นกล่องเดิมๆเลยนะครับ ด้านบนเขาก็เขียนคำว่ารวยมหาทรัพย์นะครับ หลวงพ่อรวยอำเภอภาชีนะครับ จังหวัดอยุธยา 2563 นะครับ เป็นเหรียญออกปีที่แล้ววัดซึกนะครับผม โอเคครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาชมกันเลยดีกว่าครับ นี่ก็จะเป็นซีนเดิมๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ เป็นพิมพ์เล็กนะครับ นี่โอเคครับ เราเอาออกมาจากซีลกันเลยดีกว่านะ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ นี่นะครับ โอ้โหเลื่อนสมณศักดิ์2นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมฮะ ผมไม่โฟกัสให้นะครับ โฟกัสแล้วนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ แต่เป็นพิมพ์เล็กนะครับ สำหรับนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ ขอย้ำอีกทีหนึ่ง ไม่เป็นการเสียเวลาเรามาลงกล้องกันเลยดีกว่านะฮะ ชมรายละเอียดนะครับ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าหลวงพ่อรวยนะครับ เห็นไหมครับ คมชัดมากๆเลยนะครับ นี่นะฮะ ราคาเล่นหาก็ยังไม่แพงนะครับ ตามกลุ่มต่างๆของหลวงพ่อรวยก็ยังมี ให้เช่าบูชาอยู่นะครับ เห็นไหมครับ พื้นผิวเหรียญก็จะเรียบตึงแบบนี้เลยนะครับ ไก่ก็จะเป็นไก่ เป็นอย่างนี้นะครับ ไก่พญาไก่นะครับ เป็นพญาไก่แบบนี้นะครับ หัน หน้าเข้าหา องค์ของหลวงพ่อรวยนะครับ นี่นะครับ คมชัดมากๆนะครับ ด้านล่างก็จะมีคำว่าหลวงพ่อรวยนะครับ ปาสาติโกนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ สวยงามมากๆนะฮะสำหรับด้านหน้านะครับเรามาชมดูด้านหลังกันครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีคำว่า พระมงคลสิทธาจารย์นะครับ หลวงพ่อรวยนะครับ ปาสาธิโกนะครับ เห็นไหมครับ นี่รอบเหรียญเลยครับ จังหวัดอยุธยา รุ่นรวยมหาทรัพย์ 63 นะครับ ตรงกลางนะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นพญาไก่นะครับ เห็นไหมครับ นี่พญาไก่นะครับ แล้วก็ถัดขึ้นมานะครับ ก็ จะมีเป็นตาวัดนะครับ เห็นไหมครับ วัดซึกนะครับ แล้วก็มีเป็นตาวัดนะฮะ ตรงกลางก็จะเป็นเสมาวัดซึกนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ แบบนี้นะครับ ไม่มีโค้ดนะครับสำหรับ เหรียญพิมพ์เล็กนะครับ ไม่มีโค้ดนะครับ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ พื้นผิวเหรียญก็จะเรียบตึงเลยนะครับ เห็นไหมฮะ แทบจะเป็นกระจก เลยนะครับ เห็นไหมฮะ เงามากๆฮะ นี่นะครับ เหรียญแท้ๆเป็นแบบนี้นะครับ อนาคตอาจจะมีเก๊มานะครับ สังเกตที่ขอบนะ เห็นไหมครับ ก็จะมีเป็นรอยปั๊มนะครับ รอยปั๊มแบบนี้นะครับ ชั่วโมงนี้ราคายังไม่แรงนะครับ สำหรับปีนี้นะครับ ราคายังไม่แรงนะครับ ไม่แน่นะครับ ถัดไปอีก 4-5 ปีนะครับ ราคาก็อาจจะขึ้นมานะครับ ก็ ฝากพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม ส่วนจำนวนการสร้างนี่ผมไม่ทราบนะครับ ถ้าใครทราบก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ ขอย้ำอีกทีนึงนะครับ นี่เป็นพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์ใหญ่เขาก็เล่นราคาไหลไปเยอะแล้วนะครับผมจากข้อมูลที่ผมได้มานะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับ